นี่แบบเนี้ย
เรื่องมาดู
ไปมันสวยเหรอ
ไปแล้วก็ตาย
บ่ถึง
กินตัวไหนก็แบ่งเอา
เอาปลาร้าบองมันจักหน่อยด้วย
บ่วงต้อง
เเนาะ
เดี๋ยวเด้อ ถึง นุ่มไม่เท่านี่ก็เศร้าอย่าไปยื้อไกล เรื่องจากนุ่มไม่เท่าไปนี่สืบตีนบ่เท่าเลย
ที่เอานาทุกกินบ้าน บักพริกข้างหลังเฝ้าเปลี่ยนเก็บมากินกันฝนตกตายดิ ข้างหลังงามบักพริก เนี่ยบักพริกดิบเนี่ยทั้งข้างฮะนะ
ตอนนี้ จอดตอนนี้ก่อนตอนนั้น
คนเลี้ยงลงเลี้ยงลงตายครับ
โอ้มันยังคนเลย มันยังมันคนเลยเนาะ
วิ่ง
ใส่ไว้จริงวะ
เอายับเข้ามาเข้ามาอีกยับมากัน เนี่ยมันเขา มือยาวยืดยืดรถ
ของมันกิน
กล่องมันรักกินเลย
เอากล้องเอ้ยมาแม่ กินแล้วบ่ โอ้
ออกตามมือต้องเดียว ตามเดียวเลย
มันหิวกับปั้นกินแล้วเนาะ
ตามไปสองลำ
ลอยรถรถจะหิวกับป้าผมเรื่องไปสัมภาษณ์ไปกินกันแล้ว
ตอนแดงหาหกอย่างดีพอ
โอ้จ้าภาพเลยบัดนี้ไม่ตรง เอาน้ำมาฟังอันเมื่อผ่านมาฟังนั้น
มื้อนี้บ่ได้ตากฝนอีกต่อป๋า <laughs> สองมือเนาะสองมือเดี๋ยวหอบกองเขาหนีฝน
แรง
โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ให้ก็ดำหน้า มื้อใดก็ได้เกียร์ขี้ตมน้ำมอมติ
เบิ่งว่าเป็นตาแซ่บว่าได้ดิ
เออเป็นตะม่วนแถวบุเจ้าเนี่ยวะ
จ้างพมีด้วยพี่เมียง
เขาบ่คิดว่าเมื่อยหรอกเขา
โอ้โหเรื่องใหม่เลย เห็นผู้อื่นส่งกันไปหลายต้มหาอยู่เดียวบ่ได้
บนนี้พี่มงบนนี้บนออกกล้องนี้
ส่งหน่อยๆไปตัวก็เจ้าว่าส่งหลายๆเนาะก็เจ้าก็อยากมาแหละบัดนี้ ว่าก็เจ้าเนาะ
ไม่ได้เงินน้อยเนี่ยจะมองว่า
เป็นหยังเขาคือได้ส่งหลายเป็นหยังเจ้าคือได้ส่งหน่อยดิ
ซากไก่เดี๋ยว60,000เนาะเดี๋ยว6,000
คนข้างบ้านมาเยอะนะพี่ชั่วโมง
เหลือกันมัน น้องสาวบ่เราแม่ปีก็พังเนาะ มันเป็นผัวเจ้าไปเต็นมองซั่น ด่าผัวอีกบ่
ส่งหลายก็โดนด่าส่งหน่อยก็โดนด่า เอาเข้าไป
ความก็เอามาให้ลูกเนี่ยลูกยืมเขาใช้อยู่นี่ว่าซั่น ตายแล้ว
บอกว่าเงินเบิกได้1,000เด้อ